เล่นแรงขนาดนี้เลยวะไอ้เงาทาน
เล่นอะไร
ลายมือตุ๊ดๆเงี้ยจำได้ตั้งแต่ม.4
เออใช่จริงด้วยว่ะ ไม่น่าไปแปะหลังแกเลยน่าจะแปะหน้าผากมากกว่า ล้อเล่นแกล้งแค่นี้งอนเป็นตุ๊ดไปได้
งอนเป็นตุ๊ดไปได้
ไอ้โรคจิต
โอ้ เฮ้ยไอ้โรคจิตโอ้เฮ้ยไอ้ปัณณ์ อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนจะลงเฟซบุ๊กใครดีนะแต่ใครดีนะ
เล่นอย่างนี้เลยวะไอ้กระหังตูดปอด
อ้าวจะทำไมไอ้กาคาบฐานนักเลงเหรอ คุณสองคนมีเรื่องอะไรเพราะแกคนเดียวทำให้เราโดนจับไอ้ปัณณ์
ถ้าแกไม่แกล้งเอามือฉันไปจับก้นเขาเราก็ไม่โดนจับหรอกไอ้กระหัง
นี่ถ้าแกไม่เอากระดาษมาปิดหลังฉันเราจะโดนจับไหมไอ้เงาฐาน
โอ้ นี่ฐานนี่ดำแล้วนะคะเงาฐานนี่ดำดำเลยนะคะอุ้ยก็เห็นพี่สองคนทะเลาะกันทะเลาะอะไรกันล่ะคะเห็นทะเลาะได้ทุกวัน
สวัสดีครับคุณอา
ดีจ้า
สวัสดีคุณป้า
รู้ถึงไหนอายถึงนั่นกัปตันโดนจับ
ผู้ช่วยกัปตัน ใส่เขาผู้ช่วยไปด้วยไอ้กัปตันมือสอง
นี่คนนะเว้ยไม่ใช่อะไรรถมอเตอร์ไซค์ ไอ้ชนบทเขาเรียกว่าโคไพลอต ไอ้บรรณารักษ์เอ้ย
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่ใช่บานารักษ์ฉันเป็นพันธรักษ์
จะบรรณารักษ์หรือพันธารักษ์มันก็ยามเฝ้าห้องสมุดนั่นแหละวะ
บรรณารักษ์เขาดูแลห้องสมุดแต่พันธรักษ์คือเจ้าหน้าที่ดูแลงานศิลปะทุกชิ้นในพิพิธภัณฑ์
แล้วเทพารักษ์ล่ะ
ไปหาขวานมั้ง
แกจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะวะ ไอ้กาคาบถ่าน
ไม่จบไม่จบไอ้กระหัง
น้ำมันตับปลามาก่อนพอเขามีดกรีดไปปุ๊บเนี่ยโหเลือดพุ่งเต็มชุดพยาบาลไปหมดเลยแล้วแบบสีแดงแบบแดงแดงแดงเหมือนไอ้นั่นเลยแหละนั่น
ออม พี่ให้
พอหลังจากผ่ามาเสร็จปุ๊บจะเอากระดูกอ่อนออกจากจมูกเนี่ยนะ ไอ้คนไข้คนนี้กระดูกอ่อนก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบ เหมือนกระดูกหมูนั่นเลยนั่นน่ะ
ออม สักคำไหม
นี่แม่แล้วเคสนี้นะพ่อเราใช้เวลาตั้ง2
ข้าวไปหมุนไปเมาตึกตาย
เอา
ใจเย็นตะปัน
แต่บ้านมันไม่หมุนไง
อยากบุญมากก็มานั่งบนลูกข่างสิ
ไอ้เรื่องกินข้าวบนลูกข่างเนี่ยนะ
เอ้ยนี่จัดเป็นครั้งที่4แล้วใช่ไหม พี่เคยอ่านจากคอลัมน์วิจารณ์เขานะเขาบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยสนุกมากๆเลยนะ แต่โบราณเขาบอกว่า10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น
สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ
10 กระหังไม่เท่าแกทุย ตัวหนังสือคงไร้ค่านะถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศจริงๆของเขาสักครั้งหนึ่ง
แสดงว่าพี่
แค่9 เดือนเอง สมัยเรียนมีเพื่อนแก่กว่า3 ปียังต่อยหัวทิ่มมาแล้ว
เอางี้แล้วกัน ออมคิดว่า ออมเป็นน้องใคร ออมก็ให้บัตรกับคนนั้นแหละออมน้องรัก
คิดดูดีนะออมแต่พี่ว่าออมน่าจะรู้นะว่าใครที่รักน้อง
พี่รักน้องมากนะออม
พี่รักออมมากที่สุดในโลกเลย
พี่รักออมมากที่สุดในจักรวาลเนี่ย
ในไตรภูมิ
ในสามโลกนี้พี่รัก
ออมก็รู้ค่ะว่าพี่สอง
ฉันยอมแกเรื่องหนึ่ง ฉันยอมให้แกพาคุณลุงคุณป้าไปฉลองงานครบรอบแต่งงานข้างนอกบ้าน ส่วนฉันก็จะพาจ้าจ๋าไปดูคอนเสิร์ต win-win ทั้งคู่ ดังสุภาษิตที่ว่า น้ำพึ่งเรือ
เสือโคร่ง แกคิดว่าฉันโง่เหรอวะ เอางี้ ใครสามารถโน้มน้าวจิตใจคุณอาให้ไปฉลองครบรอบงานแต่งงานตามที่ตัวเองต้องการได้ คนนั้นได้ไปดูคอนเสิร์ตกับจ้าจ๋า
ดังสุภาษิตที่ว่า
ยิงปืนนัดเดียว
ไม่โดน
ไม่มีลูกเหรอวะ
มุกแกไม่โดน วันนี้นะจ๊ะจ้าจ๋าจ้า
กู๊ดไนท์นะจ๊ะจ้าจ๋าจ๋า
โอ้โหพี่สองคนคะนี่แค่ยักคิ้วพี่สองคนยังไม่ยอมกันอีกเหรอคะเดี๋ยวตะคิ้วก็กินคิ้วหรอกค่ะ นี่พี่ๆใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวพ่อแม่เขาคุยกันเสร็จเขาก็ออกมาบอกเราเองแหละค่ะว่าเขาจะเลือกเก้าอี้ตัวไหนจะกินข้าวในบ้านหรือกินข้าวนอกบ้านแต่พี่
แต่มันไม่หมุนไงครับ
ที่ชาติที่แล้วแกตายบนชิงช้าสวรรค์หรือไงเออาจะหมุนท่าเดียวเลย
วันนี้ของหวานผมไม่ทานนะครับลดความอ้วนครับ
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ไอ้ปันนี่แกว่าฉันเหรอ
เฮ้ยเปล่าฉันอ่านก่อนในหนังสืออยู่
พี่สองคนคะ พี่สองคนใจเย็นนะคะ พี่สองคนตามออม พี่สองคนตกลงกันได้ยังคะว่าใครจะไปดูคอนเสิร์ตกับพี่จ๋าจ๋า
พี่ คือพี่เลือกกันไม่ได้อะเอาเป็นว่าออมเลือกเองเลยแล้วกันว่าอยากให้ใครไป
นั่นไง โยนความกดดันมาให้น้องอีกแล้ว เดี๋ยวน้องติดยานะ แต่โชคดีมากนะคะพอดีพี่ปัณณ์กับพี่ธันวาเขาอยากดูคอนเสิร์ตนี้มาก
จริงเหรอปัณณ์ธันวา
จ้า
จ้า
ดีเลยอย่างนี้ทั้งสองคนนะไปถ่ายรูปให้เราดูด้วยนะ
จ้า
จ้า
สนุกเผื่อน้องด้วยนะ
จ้า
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 ยัง
ต้องเสิร์ฟอยู่แล้วนี่ต้องไปดูกับไอ้หน้าเงาถ่านอีกยิ่งน่าเบื่อไปกันใหญ่
ชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก
นี่แกว่าฉันแล้วหน้าเงาถ่าน
เปล่าฉันอ่านหนังสืออยู่เล่มเดียวกับกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ คุ้นไหม จ้าจ๋า
สวัสดีจ้าจ้าจ๋าจ๋า
จะไปไหนนะจ๊ะจ้าจ๋าจ๊ะ
เรากำลังจะไปอโศกน่ะมีสัมภาษณ์งานอยู่ที่นั่น
ทางเดียวกันเลยเดี๋ยวเราไปส่งนะ
สุวรรณภูมิเนี่ยนะไอ้กระหัง
ก็ไปส่งเขาลงอโศกไงแล้วก็ไปต่อแอร์เวอร์ลิงที่มักกะสัน
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปด้วยผู้ชายแถวนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ ถ้าอย่างนั้นเราขอฝากชีวิตไว้กับจ้าจ๋าด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
ไอ้ปัณณ์ ไปเรียนที่อังกฤษหรือว่าไปเรียนวัดเส้าหลินวะ